สวัสดีครับ พบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้เราพามาดูเครื่อง N271 ฮะ ตัวนี้จะมีเสียงหอนลูกค้าแจ้งมามีเสียงหอน หอนที่ลูกรอกตัวนี้ฮะ ตัวเรียบกับตัวร่องนะ มันหอนตัวเดียวแต่ว่าเราเปลี่ยนสองตัวเพื่ออายุการใช้งานนะฮะ นะได้ยินเสียง มันจะหอนยังไงยิ่งเวลาเราเร่งเครื่องเขาก็จะยิ่งดังขึ้นนะ นี่ครับของใหม่ ตัวนี้เป็นตัวเรียบตัวนี้เป็นตัวร่องฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ เดี๋ยวถอดชุดนี้ออกฮะท่ออากาศชุดนี้ออกท่อเทอร์โบฮะแล้วมันก็จะโล่งฮะ นี่ฮะท่อเทอร์โบ ถอดตัวไขควงฮะตัวหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้หลังจากนั้นก็ปลดท่อฮะ3เส้น สายไฟปลั๊กหนึ่งแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับหลังจากนั้นเราจะมาถอดสายพานกันนะฮะ มีตัวตั้งอยู่เป็นบล็อก จีบ60ฮะ ตัวตั้งจะอยู่ตรงนี้ฮะ เราขันตัวตั้งออกแล้วก็ งัดตัวตั้งขึ้นมาแล้วก็ดึงสายพานออกได้เลย แต่ผมต้องสองมือนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกทีครับครับตอนนี้ผมก็ปลดออกมาได้ละสายพาน เนี่ยแล้วก็แค่เขี่ยดึงหลบออกมา นี่ลูกรอกตัวนี้นะฮะที่ผมจะเปลี่ยน ขอโทษครับโทรศัพท์ร่วง ตัวนี้ครับที่ผมจะเปลี่ยน กับตัวนี้ฮะ สองตัว โอเคครับเดี๋ยวถอดออกมาให้ดูเลยดีกว่าครับ ครับนี่ก็จะเป็นของเก่าที่เราถอดออกมานะฮะ เมื่อกี้ฮะนี่ของเก่าทั้งคู่ฮะ ตัวหน้าเรียบแล้วก็ตัวหน้าร่อง ส่วนคู่นี้เป็นของใหม่ฮะ เดี๋ยวเราไปใส่กันนะตัวพวกนี้มันมีอายุการใช้งานนะเวลาเราสตาร์ทเครื่องหรือเร่งเครื่องมันจะหอนม้อม้อม้ออย่างที่ได้ยินตอนต้นคลิปอะครับ มันจะเสียงลักษณะนั้น เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งคู่ฮะเพื่ออายุการใช้งานที่เสมอกันครับเท่ากันฮะ คือถ้าเราตัวใดตัวหนึ่งเสียมันจะแบบสมมติลูกค้าเปลี่ยนตัวร่องไปใช่ไหม แล้วก็ไปใช้ สักพักหนึ่งตัวนี้มันอาจจะไม่แค่ดังอ่ะอาจจะขาดหลุดออกไปเลยฮะแล้วมันก็จะทำให้เราเสียเยอะขึ้นก็คือ ต้องมาเปลี่ยนชุดสายพานชุดอะไรอีกเยอะแยะไปหมดฮะวิธีการ maintenance ที่ถูกวิธีก็คือ ไปทั้งคู่เลยดีกว่าครับ จริงๆแล้วมันก็ต้องตัวตั้งด้วยแต่ว่าตัวตั้งลูกค้าผมดูแล้วว่ายังโอเคอยู่ฮะ เอาแค่ตัวลูกรอกพอแล้วครับเพราะว่าเสียงมันเกิดจากตัวนี้ ตัวร่องฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปใส่กันครับ โอเคครับผมใส่ไปแล้วฮะเป็นน็อต E10 นะฮะเป็นหัวจีบ E10 ใส่ไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่ง โอเคครับเดี๋ยวไปใส่สายพานกันครับ โอเคครับ ผมใส่สายพานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ ใส่ท่อเทอร์โบฮะ ตัวนี้ก็จะเข้ายากหน่อยต้องใช้สองมือฮะ เพราะว่าปากตัวนี้มันจะฝืดๆหน่อยค่อนข้างที่จะฝืดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เจ้าท่อเทอร์โบ ก็มันต้องใช้สองมือฮะ ผมเลยถ่ายให้ดูไม่ได้ตอนที่ยัดยังไงฮะ ก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้ เครื่องเงียบไปแล้ว เหลือแต่ตัว เจ้าปั๊ม power ที่ยังมีเสียงหอนอยู่เพราะว่าลูกค้าเคยท่อรั่ว แล้วก็ แก้ไขอัดสายไว้ฮะ ผมไปถามมาเบื้องต้นแล้ว น้ำมันก็เริ่มดำแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนปั๊ม เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมประกอบแล้วก็ส่งรถลูกค้ากันนะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายลูกรอกก็ ราคาไม่แรงฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเป๊ะๆเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าสองตัวนั้นอะ สองตัวเนี้ยไม่เกิน5,000นะ สองตัวลูกรอกสองตัวเนี้ยอันนี้ยังไม่รวมค่าแรงนะผมยังไม่ได้คิดถึงค่าแรงนะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ